ทริปมอไซค์พิชิตโค้งสังขละบุรีอีต่อง 3 วัน 2 คืนจะรอดไหม เริ่มกันที่ตี 5ของวันที่ 1 แล้วนะเจอกันที่ปั๊มแถวเช็คความพร้อมเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วก็ออกเดินทางกันเลย
บ้าน
มุ่งหน้าสู่กาญจนบุรีแวะเช็คอินแลนด์มาร์คสำคัญอย่างสะพานข้ามแม่น้ำแควไปกันต่อที่ถ้ำกระแสแวะชมวิวไหว้พระขอพรให้เดินทางปลอดภัย
แล้วก็ไปกันต่อที่น้ำตกไทรโยคน้อย
แล้วคือมาตรงกับวันหยุดพอดีคนเยอะมาก มาถึงก็เที่ยงแล้วแวะเติมพลังที่นี่เลยแล้วกัน แล้วคือสิ่งนี้อร่อยมากคืออะไรก็ไม่รู้มันอร่อยมาก ใครมาที่นี่ต้องแวะกินนะอร่อยมาก เติมพลังเสร็จแล้วมุ่งหน้าต่อสู่สังขละบุรี ทางต่อจากนี้คือโค้ง โค้ง โค้งแล้วก็โค้ง ยิ่งกว่าโค้งคือทางลงเขาและถนนที่กำลังก่อสร้าง เรารถบรรทุกคันหน้าคือลงเขาแล้วทำความเร็วไม่ได้ เราก็เลยต้องเลียเบรกตามจนเบรกเราไหม้โอ้หมาทางลงเขาชันมากทุกคนต้องระวังด้วยนะ
ไป
หลังจากพักเบรกให้หายร้อนเราก็มุ่งหน้าต่อสู่สังขละบุรี มาถึงเรารีบเช็คอินที่พักแล้วก็ไปนั่งเรือชม unseen ต่อที่วัดจมน้ำถ้ามาตอนน้ำลดก็สามารถเดินลงไปข้างล่างได้ด้วยนะ แล้วก็มาต่อกันที่วัดสมเด็จเก่ามากราบสักการะหลวงพ่อที่นี่ แล้วคือเรามาเป็นแก๊งสุดท้ายของวันนี้เลยนะ แล้วก็จบวันแรกด้วยการมาเดินหาของกินที่ถนนคนเดินสังขละบุรี เริ่มต้นวันที่2เราก็มากินโจ๊กนั่งยองที่สะพานมอญ แล้วโจ๊กเขาอร่อยมาก อร่อยทุกเมนูเลย โดยเฉพาะชาพม่าก็คือแบบเลิศเลยแหละ แล้วก็แต่งชุดมอญกรุบกริบไปเดินที่สะพานมอญแบบนี้เลย แล้วคือวิวสวยมาก วันที่2เราไปกันต่อที่อีต่อง แล้วก็ระหว่างทางเราก็จะแวะอุทยานเพื่อเก็บตาประทับด้วย มาถึงอุทยานที่2คือ
โซไฮค่ะคุณเพื่อน
เข้าน้ำตกไม่ได้แต่ก็ยังเก็บตาประทับได้อยู่นะ แล้วก็แวะเติมพลังแล้วก็เจอเพื่อนร่วมทางก็เมามอยจอบแจ๊บโอเคมาได้เวลาแล้วเราก็มาทำคอนเทนต์ก่อนที่จะขึ้นอีต่องของจริงค่ะ โอ้โห แล้วนี่โค้งหรือลำไส้คือแบบมันโค้งมันเยอะมาก OMG แล้วคือทางมันเสียวมากทุกคนคือเราแบบเราสอนไงว่ามันเสียวมากแล้วก็แบบอันตรายมากแล้วมันอย่างที่เขาล่ำลือกันเลยอะ
เหลืออีกครึ่งทางไปกันต่อ
จุดที่ทำทางก็มีเจ้าหน้าที่ช่วยโบกรถให้เราด้วย เรามาหน้าฝนนะ แต่โชคดีมากที่ไม่มีฝนเลยตอนขึ้นอ่ะ ก็ถือว่าชิลมากแต่ยังไงก็ต้องขับระมัดระวังนะทุกคน ในที่สุดก็มาถึงหมู่บ้านอีต่องปิล็อกเข้าไปเช็คอินแล้วก็เก็บของให้เรียบร้อยไปดูพระอาทิตย์ตกที่เนินช้างศึกกันทุกคนทางขึ้นก็โหดเหมือนกันนะพอขึ้นมาถึงแล้วคือสวยมากสมกับที่ขับรถมา
แล้วก็
399 โค้งปะตอนเช้าก็สวยไม่แพ้กันเลยตอนพระอาทิตย์ขึ้นคือแบบ feel ดีมากอากาศดีมากเลยแล้วมุมนี้ถ่ายรูปสวยมากเอารถมาจอดเรียงกันแบบนี้เลยคือสวยวันสุดท้ายแล้วก็มาเดินเล่นในหมู่บ้านชิลๆเอาป้ายมาแขวนที่สะพานน่ารักน่ารักแบบนี้เลยกลางคืนเขามีถ่ายคู่กับตะเกียงด้วยนะแล้วก็ซื้อชาพม่ากินชิลๆเดินเล่นในเหมืองอะไรอย่างเงี้ยคือวิวสวยมากอากาศดีมากเลยบ่อปลาคาร์ฟคือน้ำใสมากเหมือนที่เขาว่ากันเลย มาทั้งทีก็เก็บให้ครบทุกมุมเลยถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคนมาที่ต่องคือคุ้มมากจริงๆขากลับแวะน้ำตกจ๊อกกระดิ่นเข้ามาแล้วคือ feel ดีมากสงบมากเลยเสียงน้ำตกคือฟินที่สุดใครอยากมาเที่ยวแบบนี้อย่าลืม save คลิปแล้วก็ส่งคลิปนี้ไปชวนเพื่อนกันนะ